เราจะมาพาเด็กหน่อยลินเกมกันเนาะแต่ว่ากระต่อเขามี3หน่วยต้องแม่นคนที่โชคดีเท่านั้นที่จะได้เนาะถ้าเอ้ยว่าลุกขึ้นต้องนั่งลงเนาะ
มาเรียกเขาที่
ถ้าบอกว่านั่งลงต้องยืนขึ้นเอาไว้ๆเด้อไว้ๆเด้อ อ่ะนั่ง สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็เป็น มือที่2ของการเดินสายแจกเสื้อผ้าให้เด็กน้อยในเขต ชนบทของเมืองชนบุรีเนาะพี่น้องซึ่งในคลิปนี้หรือว่าในมื้อนี้เราก็ได้มาที่บ้านตำปองเซเนาะหรือว่าเป็น บ้านภาคเซที่ทิพย์เคยมา ข้อเขา <laughs> ตอนนั้นเนาะเป็นบ้านน้าบ่าวที่เพิ่นอยู่นี่ซึ่งก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างว่ายากจนเนาะแล้วก็อยู่ห่างไกลซอกหลีกการเดินทางก็ต้องได้ข้ามน้ำมาใน ยามนี้เนาะพี่น้องแล้วก็พอดีตอนนี้หลังจากมาฮอดทีมงานก็หิวข้าวแล้วเพิ่นไปกินข้าวเนาะแล้วก็ คนที่มาหาเฮาเพิ่นก็หิวข้าวก็เลยว่า แจกขนมให้เพิ่นก่อนเนาะ บอกว่า <laughs>
ในบ้านนี้ยังอยู่อีกช่าง
<laughs> เด็กน้อยที่มาถาเนาะเพราะว่าเทื่อนี้เฮาได้อันนั้นได้โทรมาแจ้งก่อนเนาะว่าให้อันนะ ว่าเฮาสิมาแล้วเพิ่นก็มาถา แจกไปแม่น้องดีม
เล็กหน่อยเขากินขนมเล็กหน่อย
ผู้เฒ่าก็ให้โลด แม่น้องดีมบ่หิวข้าวเนาะทีมงานคุณภาพ <laughs> ข้าวก็บ่หิว
คนเฒ่า
คนเฒ่าก็ให้เพิ่นโลด
ชักชื่อแล้วได้ฉันได้
อ่ะ มาอันนี้เด้
เห็นผู้เบาหน่อย
อืม
ตอนนั้นเป็น
อืม
อย่าให้มันมืดได้เล็กน้อยผู้นี้ยังมาทันได้ได้เนี่ย
<laughs> จัดไปแม่น้องดีม
นี่แม่ลูกอ่อนนี่ให้ขนาดนี่
ขอบใจ
ให้ลูกเด้ออย่าให้แม่เด้อ
แม่ก็อันหนึ่ง
บ่แม่นให้แม่ได้ให้ลูกได้
เออ ทางล่างได้ไหนแล้วปะได้แล้วเนาะ
บ่ได้ได้เลยยกมือขึ้นได้มืดแล้วกินแล้วแล้วค่อยทอดได้บัด
เออ
ได้หมดแล้ว
แซ่บบ่ไม่เท่า แซ่บบ่
เออ
แซ่บ เออ เออบำรุง แซ่บบ่ ฮะ แซ่บ เออ <laughs> แล้วหน้าแหละ
ยังนาโนยังมาแล้ว
เอออันนี้ได้ผู้นี้คือบ่ได้แก้ว เอาบ่อยาก แซ่บบ่บักละ ฮะ แซ่บ แซ่บ ได้กินอยู่บ่ <laughs>
อ้าวรู้หน่อยๆก็อุ้มน้องดู
มีไผอยากได้อันนี้บ่ ฮะอยากได้ปะ ลินเกมเอาได้ลินเกมเอาภายในอยากได้สิเมื่อคืน ภายในอยากได้เออไม่ได้พูดอยากได้เนาะ แบบว่าในช่วงนี้กำลังหาทีมงานเนาะไปกินข้าวพี่น้องมาพอดีหอดตอนเที่ยงตอน 12 โมงปลายเนาะก็เลยแบบว่าอันนะช่วงหาทีมงานที่เขาสิถ่าแจกเครื่องพร้อมกันเนาะฉะนั้นเราจะมาพาเด็กหน่อยลินเกมก่อนเนาะแต่ว่ากระต่อเขามี3หน่วยต้องแม่นคนที่โชคดีเท่านั้นที่จะได้เนาะเอาผู้ได้อันนะผู้ได้สิลินเกมนะ ต้องลินเกมถึงได้ได้
อินเล
เออ <laughs> นี่เนาะ
ให้นางโลกหายื่นขึ้น ผู้ได้ยื่นก่อนอะไร
กติกเมื่อกี้ลืมถ่ายแล้วพี่น้อง ดานาเบาเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายก็คือจะลินเกมเนาะเอากระต่อให้เด็กหน่อยเนาะแต่ว่ามันมีแต่3หน่วยก็เลยต้องลินเกมเอาเนาะ ก็เลยว่าผู้ใดถ้าเอ้ยว่าลุกขึ้น ต้องนั่งลงเนาะ
มาเรียกกันที่
ถ้าบอกว่านั่งลงต้องยืนขึ้นเนาะเออและคนใดที่ไหวกับโมจะเป็นคนใดเขาจะลิน3 เถื่อพอกระต่อมี3อันเนาะ
ถ้าก็ว่ายื่นนั่งลง ไว้ก็ได้ก่อน
โอเคปะ
มันทำไมไปออกมาคือพลังว่า
มาเห็นหมดทุกคนมา เออยับไปอีกหน่อยนึงมาประมาณนี้ อยู่เรียนกันเรียนกันเด้อไพ่ซีลินไพ่อยากได้นะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อหมอ
ถ้าก็ว่ายื่นมันต้องก็นั่งถ้าก็ว่านั่งมันต้องก็ยื่นถ้ายื่นไว้ได้
มาลองเด้อเอาไพ่แม่ซีลินนะไพ่มาบริมาลินแต่ทางนี้เนาะเอา นับ1 2 3เด้อ นั่ง ชอบสวยเลยเด้ออานา ไอ้ยังก็อ่ะ
กู
เอามายืนก่อนยืนก่อนเอา
กล้องสั่นเด้อกู
อ่ะยืน คนนั้นเนี่ยอ่ะซ้ำเถื่อเนาะซ้ำเถื่อเนาะคนหนึ่งต้องสนะซ้ำเถื่อจังไดเนาะ เอาไหมหนึ่งเถื่อผู้นี้สนะเนาะหนึ่งเอาไหมซ้ำเถื่อเด้ออ่ะ นั่ง กับผู้เก่าอีกนางลง มันเถื่อน่ะอยู่วันนี้นะ อ่ะ ยืน ยืน เออถึงแล้วเนาะ โอลินกันลง นั่ง วันนี้ เอาผู้ได้เสียไว้เนี่ยนะเมื่อกี้เบิ่งผู้ได้เสียไว้เนี่ยเอาผู้นี้เอากับผู้นี้เนาะ อันนั้นผู้ใดอีกเอาสามคนนี่มาแข่งกันนี่ นี่สามคนนี่ไว้เด้อเอามา เอาตอนนี้เอาก่อน
เอาแม่ออกนี่ตกกับ
มาสามคนเด้อเอามาหนึ่งสองสามยืน ผู้ใดแก้ว ผู้นี้เหรอ ผู้นี้ไว้เหรอเอาอีกบานหนึ่งเนาะ นั่ง อ่ะอันนั้น เอาผู้นี้ได้แล้วออกเด้อแล้วก็ผู้อันนั้น
ไพ่ไหวกว่ามูในพนันได้ ถ้าเขายื่นน่ะนั่งเขาว่านั่งมายื่น ถอยออกมามันตากแดดกูจะได้
ได้สนาก่อนเมื่อกี้นี่
เอามาเอา
ผู้นี้ปะ เอาคนนี้ไปเลย สองคนนี้ลินไหมครับ มามาไปสิมาลิน ไม่ผู้หญิงก็ลินได้
งับเข้ามางับเข้ามามันแดดนั่น
มา เอามา พร้อมแน่พร้อมหรือยัง พร้อมแน่ ท่านได้มานางมาให้ยื่นบอกว่ายื่นอะไรให้นางเด้อ
ผู้ได้ไหวและผู้นั้นได้
เออ3 บาท
เอาถึงแรกครับ
อย่าพาว นั่งมาจามก่อนขนาดหนึ่งจ้องจามแล้วเตรียมก็จะว่าแล้วเตรียมเออ
ยื่น เอาผู้นี้ ผู้นั้นเลยมาพูดเรื่องนี้นะ
ผู้นั้นแก่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเอาพูดกับน้องมันแก่กันเลยเลยผู้นี้
เนี่ยก็เอาตีนออกดีกว่าเนาะ คันบอกว่าเอาตีนใส่ออกแหเอาตีนขวาออกเด้อคันว่าเอาตีนขวาแล้วเอาตีนใส่
ตัวนี้ให้เขาบอกเข้าใจ
เอาช่วยไปได้ไหม
จักบ่เบื้องขวาเบื้องซ้าย
ใช้เบื้องขวา
ไปอีกเบื้องขวา
เบื้องขวา คันเขาว่าเอาขวาเอาซ้ายออกเอาขวาออกในนี่คันเขาเอาขวาออกเอาซ้ายออกในนี่
ฮะ
แห้งบ่จักครับ
มาจากไหน เฮ็ดจังไรอ่ะ เฮ็ดจังไร ก็เอาคือเก่าไว้บ่เอายืนเอาหนังมันบ่เอายืนเอาหนังเนาะ อ่านั่งคนนี้
นั่งให้เขาให้ยื่น
เออยื่นเอายัง ยื่นวันนี้ ไม่ไหว
นั่งจำกันอยู่สองคน
สำกันเนาะ
เอาไหม
เอาไว้เอาไว้
ยังไม่ได้
เอาไว้ไว้เด้อไว้ไว้เด้อ อ่ะนั่ง
นั่งเขาให้ยื่น คันยื่นเขาให้นั่งคันเขาว่ายื่นเลยเขาให้นั่ง
อันนั้นเฮ็ดได้ไหมนี่ เออเอาบ้างมาใหม่ดูมาอยู่ทางล่างเขาก็ได้เอา
เด้อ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 ชนะเด้อหนึ่ง
อ่ะ
สอง สามยืน
เอาคนนี้อ่ะหนึ่งคนนี้ได้นะคนนี้ชนะครั้งที่หนึ่งแล้ว
เอาก่อน
เอามา
เอามาพี่
เอาสามเถื่อเอาสามเถื่อคนนี้ชนะครั้งที่
อันเด้อ หนึ่ง สอง สามยืน ยังจับกันคือเก่าจองตัวนี่โอ้ย
ผู้ใด
อันนั้นอีลอยเอามาพี่ตัวใดแหละ
เอาชนะเอาคนนี้เอาไปเลยเอาคนนี้ได้เลยนะ
ยังหน่วยเดียวนี่ได้ไปชิงเอาชิงได้บัดนี้ได้
เอายังหน่อยเดียวอ่ะ เอามา
ยังหน่วยเดียวเด้อเอาเด้อ หนึ่ง สอง สามนั่ง
ผู้ใดเอาวันนี้ ยัง
นี่ก็ลงบุกุ้งยังไม่ได้อีก หนึ่ง สอง สามยืน ยืนนั่ง
เอาผู้ใดแบบนี้ยัง
มันยังทำกันสองคนนะ
เอาไหม
หนึ่ง
เออ
สอง สามนั่ง
เอาคนนี้อ่ะ
ผู้นี้ได้ผู้ยิ่ง
เอาคนนี้ได้ เอามาถ่ายรูปน้ำแน่ผู้ใดก็ต่อนะ ไปแล้ว เข้าใจละ มาถ่ายรูปไอ้แก้วถ่ายรูปให้นะ
กันยังลง
ฝากคำห่วงหา ส่งมาหยดหนึ่งน้ำใจ ช่วยเหลือสนเสื้อเฮาได้ สุดแสนภูมิใจเกิดห่วมเผ่าพันธุ์